เลขถ้ามันตรงกันมันสิออกก็ได้เห็นบ่
อืม
แต่สิว่าจะฟังแล้วเขาสิเบิ่ง
ครับ
ครับ
เฮ็ดเบิ่งสิว่าก็เฮ็ดไว้นี่
ครับผม กรารนมัสการปู่ ครับผม
บ่เขียนหอดหัวขอนบ่ บ่ต้องเขียนบ่
ว่าเป็นหยังปู่ ปู่ครับปู่
ทุกเมื่อเจ้าไปลงเอาเด้อ
ครับ มีมนต์ปู่เบาเลย
พระธุดงค์พุทธนี่มีผู้เดียวนี่แต่ว่าหมายถึงเลขว่าหามันถึกเนาะ
โอ้ ครับผมโอ้
มันถึกอัน 79
ครับ
มันนี่เลขข้างล่างมันได้01กับ 6มันนี่ซุ่มเลขกัน
อืม
เลขนี่มัน324กับ369ถ้าว่าจะมาหาหอย มาหาหอย <laughs> บ่เห็น เรามาทายสิ
ปูไปไหนบ่ครับ
นี่สอง ผลมาจากบ้านน้องกาว25ถ้าอันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้
ครับผม
2 28 29มา
อืม
อันนี้เลขล่างเลย
อ๋อครับผม
นี่ตัวเลขล่าง
คือปูเห็ดมาโดดไปเลยนะครับปู
นี่ข้างบน ห่วยเฮ็ดมาดน มาดนจนแล้ว
อืม
บ่ต้องถามว่ามาดนหรอกเลขมันถึงมาตลอดมัน
โอ้ ของปูนี่เขาตลอดเลย
เอาตลอดตัวคนเห็นบ่ค่อยให้ไม่ออกไปเฮ็ดอัน
อืม
นี่เฮ็ดวัดอันวันนั่งบัวเขาว่า เขาเจ้า เขาบ่จะเว้าหลาย
อืม
นี่สุดมันถึก
ครับผมอืม
สาม
ครับ
ตัว
อืม
มัน208 209มันถึกเลย
อ๋ออันนี้งวดได้ปู
งวดที่ผ่านมาแล้ว 09
งวดออก 09
โอ้งวด09งวด09ของปูเขาตรงๆเลยตัวนี้
นี่เด้หาตรงๆ
โอ้ 209นะ
โอ้ 209 3ตัวจัน
ปัดโท
โอ้มันหาหนึ่งความจ้ะ
โอ้หาหนึ่งกับเขาตัวนี้
หาหนึ่งก็ถือหาหนึ่งเห็นบ่
โอ้209กับหาหนึ่งอ่ะ
ป๊าด
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ข้างบนข้างล่างนี่เลข
ปาดพึ่งมาพอ
โอ้ยเขาก็หาเห็น
เออคันแม่นเฮาบ่อยู่นี่บ่มีบุญพ่อปูได้นี่
พอแล้ว
อืม
นี่แล้วเนี่ย
อืม
เทวดาสุขใส่
อืม
324 3 36 369
อืมครับ
อันนี้เลขข้างบนมี2คู่28 29 74อันนี้เลขข้างล่างนี่
อืม ครับ
เลขล่างนี่เลขล่างนี่
อืมชุดนี้เป็นล่างหมปู
ทุบ นี่เมื่อวานมันได้01 ได้69นี่เลขล่าง58
ครับผม อืม
57
ครับผม
แต่มันออกแล้ว
อืม
งวดเดียวบ่ปู
วันนี้ล่ะ
587เดียวบ่ปู
ฮะ
587บ่ครับ
587เนี่ยถ้ามันมาล่างมันมา 58นี่57
อืม ครับ
ครับ
อืม
มันจะถึกทุกงวดเลย
อืม
วันนี้28 29เด็ดปู
28 29ในข้างบน นี่3คู่ในข้างบนนี่
แยกบนแยกล่างให้เลย
มันแยกให้เลย
28 29 74อันนี้เป็นชุดบนพี่น้อง
อันนี้ข้างล่างนี่ นี่ล่างนี่เห็นบ่นี่
ครับ
ผมในล่างสองตัว
อืม
ปาดสามตัวสองงวดติดแล้วพี่น้อง
อืมอืมอืม
สองสามงวดพุ่นสองสามตัวนึง
โอ้
ปาด
เขามานี่ตลอดเลยตัวนี้ปู
เรียกกันที่ มันถือคือสามมันถือคือสามตัวเม่446 065มันจะออกเลขรางวัล
โอ้โห
อืม
คำนวณล้วนๆมันบ่ปู หรือว่านิมิตฝันมีบ่ปู
บ่ผู้ฝัน
บ่ฝัน
ถ้าเราก็ฝันเห็นกระต่ายก็ไปเบิ่งมันยังว่า33เดี๋ยวมันออก32คน
โอ้กระต่าย
อืม
บ่เป็นสองตัวบ่ปู
บ่แล้วมัน เห็นกระต่ายตัวหนึ่งมันเลยคนเลยไปเบิ่งตำราว่า
โอ้
มันเห็นเลขต้องหัน33
โอ้ออก
อืม
แต่ว่าเขาบ่ได้ไปใช้ให้ห้าได้ผมนี่
อ่า
ครับ
อืมครับผม
ถ้าพอตุ้มมาเจ้านี่เรียกตัวมันถือกัน
อ่า
ชุดมันถือกันสามตัว
ครับ อืม
แล้วก็เฮ็ดในเบื้องนี้
อืม
หลักร้อยมาสองคนมาคน
โอ้ 209น่ะ
นั่น
209
กับหาหนึ่งอะนะ
อืม
เออทั้งหมดทั้งล่างไปเลย
ตัว
เฮ้ยบันพระบันก่อยก็ถือ7-8 หมื่นบอกว่าใหญ่ซื้อได้ผม
โอ
โอ้ย
โอ
้
้
แล้วเขาปัจจัยเงินด้วยผม
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวอัน
อืม
บ่ว่าจะพาเขากับกงดิ
อ่า
อืม
โอ้
บ่ว่าจะพาเขากับขาด้วยกันเก่ง
โอ้ครับผมอืม
เห็นบ่
อ่า
เขาส่งไปสวรรค์เนี่ย
โอ
อืม
้
นี่เลขนะ
ครับ
งวดนี้
วันนี้
ชุดสามตัวนี่บ่ปู
อืม
สามตัวในเลขกลางนี่มันเป็นเลขกลางมันจะออกถ้ามันออกมันออก58เนี่ย
57
57ช่วงนั้นคอยไปสวดตอนยกพระทองคำขึ้น
อืม
อ่ะ
85 บาท
ครับ
วัดหลวงปู่เมี่ยง
ครับ
ครับ
ก็ไปกินนี่
อืม
01งวดนี้เลขนี่มันได้ศูนย์หลักร้อยมาศูนย์
ครับ
ซึ่งมาเจ้าเขียนเอาเลขวิ่งศูนย์
ครับ
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
อืม
มาตลอดได้มันถือตลอดได้
อืม
พระ วันนี้เลขออกวันเสาร์
ครับ
ครับ
ถ้าออกวันเสาร์ปั๊บมันต้องมีตำราบ่
อ่ะ
เลขออกวันเสาร์นี่มันถึง ก็ดีกว่าเห็นทุกมาเจ้า
อ่ะครับผมโอ้ถือว่าเป็นบุญของ
อืม
FC แล้วปู
อืม
บ่แม่นหมาแห้งว่าหูจักข่อยดอกข่อยหูจักหมา
ครับผม
ที่ครับผมซึ่งหูจักกันเรื่อยๆแล้วปูบาท
เออ
อ่า
แต่ว่าข่อยอยู่บ้านหนองย่างแต่ว่าทุกมาเจ้าใครแม่นทุกมาเจ้าเขาไป ทุกเจ้าจ้านไปถ่ายคลิปในหัน
ครับ
ครับผม
ถ่ายข่อยขี่พาขี่รถมาทางนอก
โอ
โอ้้
คือข่อยบอกวิธีมาหาหอยคันอยู่โลกเก่าถ่ายอยู่หันเด้อสมมุติ
สองตัวสองตัวไม่จุด ครับ
อืม
คันบ่อยู่นั่นออกมาถ่ายทางนอก
ครับ
อื
ปู
อืม
ม
ครับจดไปนะปู
ฮะ
ตัวนี้เป็นชุดบนบ่ครับ
นี่บนไม่สามตัว
บนมี28 29
74
28 29แล้วก็ 74วงกลม74
เออตัวนี้แหละ
29ว่ะปู นี่วงกลมแบบไหนมา
นี่ ผมไว้ขึ้นนี่แหละ
29บ่
โอ้
อืม
ปู
เอา กระปากแข้งพี่น้องวงกลมมันซื้อ
อืม
อืม
นี่เลขล่างนี่
จังจัง
อ่ะ
โอ้
เลขล่างจดเอา 58ให้57นี่
เลย 58 57
โอ้เน้นล่าง
เลขถ้ามันตรงกันมันสิออกก็ได้เห็นบ่
อืม
แต่ว่าที่ฟังแล้วเขาจะเบิ่ง
ครับ
ครับ
เฮ็ดเบิ่งซิว่าก็เฮ็ดไว้นี่ เลขถ้ามันตรงกันนั่นคือมันสิออก
ครับ
อืมครับผม
แต่ว่า หาหนึ่งมันสิออก ถ้ามันตรงกันนะสิ
ครับ
ถ้ามันตรงกันสองคน
โอ้คือจัง งวดออกหาหนึ่งที่ปู สูตรสองสูตรมันตรงกัน
อืม
มันตรงกันนะสิมันจะออก
อ๋อ
ครับ
โอ้
มันเป็นอย่างที่เฮ็ดเลข อันนี้เลขก็คันมันเป็นลักษณะนี้บ่
ครับ
นี่เห็นบ่
ครับ
คอยว่าเลขไม่สองมันบ่
ครับ
สองนี่เลขคันมันอยู่ลักษณะสี่เขาเอิ้นว่า เลขหลักร้อยมาศูนย์บ่
อื
ครับ
อืมครับผม
มันสิไม่เจ็ดมันสิไม่7
ม
3 7 0 7 4นี่
อืม
อืม
บ่นี่
อืม
นี่เห็นบ่คนเลี้ยงไว้บ่
ครับ
ครับ
อืม
ที่มันถือกันบ่
อืม เจ็ดบัตรตัวปูน
อ๋อมันก็ถือบ่กระตันก็สิบ่เอาเจ็ดตัวอย่างก็สิไป
โอ้
อืม
ตัวอย่าง
โซ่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 
อืม
อืมอืม
เทวดาสุใส่ตัวนี้
อ่า
ก็ดีกว่าที่
เพราะสันบ่มาหาบ่เห็นปูได้นี่เนาะ
อืม
เออ
บ่เห็นแล้วกันค่อยว่ากลับขึ้นมาจุ่มพระเจ้ากระเซ็นเนาะ
โอ
โอ
อืม
เห็นมาพู
้
้
ดกันแต่ก็เที่ยวมาบอกเลขไว้ทีละสามงวดสี่งวดเราเห็นหนักเป็นอย่างไร
อ
โอื้
ม
ครับผม
เมื่อกี้เราอยู่ผู้เตาอยู่เตาง่อยจริง
โอ
ครับ
ก็เลยเห็นมาอยู่นี่เราสิไปอยู่วัดป่าบรรยมผมว่า
้
อื
อยู่
อ
อืมื
ม
เรียกกันเป็นลักษณะนี้
ม อืม
ครับ
ผู้ใดซื้อเลยผู้สลันคือว่าอะไรเงี้ย
ครับ
มันมีตำราเบิ่งที่
ชุดสามตัว
อืม
พี่น้องปูคนเน้นอยู่
ตามตัวสองตัว
57 58
อ่า
เลขมัน เลขธรรมดาเนี่ย เลขกันธรรมดามันจะออกกัน ตอนนี้เลขคันมันเลี่ยงมันกัด7 8 9เนาะ
อ่า
มันนี่ทำบ่เลี่ยงมันจะออกหับมันออก7 9 7จริงๆ
ครับ
โอ้ครับผม
ถ้ามันออกนี่ลักษณะมันคันเป็นลักษณะ มันสิหาบนี่
ครับ
คันเป็นแบบนี้เลขหาบ
โอ้ ครับ
อื
อืม
ม
อ๋อถ้าบวกลบคูณหารออกมาแล้วมันเป็นจังซี่มันสิหาบเลย
มันจะหาบเลย
โอ้
ถ้าคันสิหาบจะได้ภาษาว่าเลขนี่
ครับ
เลขภายในสามตัวเลข
อืม
อืม
324นี่ กับ369
ตัวนี้เป็นชุด
อืม
เอาประเด็นไปที่หกกับฮะ
บนบ่ปู ตัวนี้เป็นชุดบนบ่ครับสามตัวบนบ่
ตามตัวบุญ
อืม
แต่ว่าทุ่มว่าเจ้าอยู่คนละบ้านบ่ค่อยมา
ครับผม
ว่าได้อยู่บ้านเดียวกัน
ครับ
อืมแม่นอยู่ครับผมอืม
ว่าในสมัย
อืม
พระโศกบ่
ครับบ่แม่นครับ
คือว่างเลย
พารวยครับผม
เอารวย เอาว่าเป็นสาวพระโศก
<laughs> บ่แม่นครับผม
โอ้เก่งคุยเก่งเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวตั้งมันผีอะไร
ครับอืม
นั่งเอาน้ำพญานาคน้ำ
ครับ
เอาแล้วแล้วนะใช่นะ
สามสี่เดี๋ยวปูผมจดตัวนี้แป๊บนึง
สุดสามตัวสามตัวมีตัวใดนะปูสามตัว
ชุดสามตัว
324 32 369
324 369
อาหารแห้งไปเสียวนี่
ครับ
อืม
ตัวใดปูตัวใด
นี่ได้ส้มข่อยต้องไปเลยนะเขาไปเห็น
อืมครับผมเดี๋ยวก็ได้ดอกปูได้ลงตัวเดียวกันเบิดละปู อืม อ่า
มันถืออยู่ด้วยกันเลขมันออกถ้ามันออกมันบ่ออกไกลกันหรอกมันจะ
ครับผมอืม
ว่า 98กับ
อืม
97เอง
ครับ
อืม
อืม
เลขว่าให้ในนี้
ครับ
ครับ
มันน้อยมันถือมันหน่อยงวดแล้วข่อยบอกมันออกคือ
28
โอ้ครับผม
ครับ
แต่ว่าเขาบ่อยากเว่าหลายขันเว่าหลายมัน
29
อืม
ยันดังแล้วปูเนาะ
บ่แม่นบ่ดังนี่ข่อยลอยไปหาไม่ออกลูก
อืม โอ้ครับผม
แต่ตั้งบ่สนใจซื้อดิ
อืม
เนี่ยข่อยเฮ็ดไว้นี่มันถือตลอดเพราะว่า
อืม
อันลักษณะข่อยเบิ่งแล้วนี่เลขมันสิมาถ้ามา3 2ตัวมันก็32
อืมครับ
มัน3 3 2 3 3 2บ่แม่นว่าเลขอันเลข
อืม
ที่คำนวณออกมาแล้วมันบ่คือกัน
เนาะพี่น้องที่ด้วยกัน
ในเงี้ยเราเว้าเก่งอยู่ดอก
ครับ
ต้องมีคนเว้าเสียงดังๆจักหน่อยแต่ว่าฟังบ่ได้เว้าดัง
อืม
ครับ
นี่ชุดนั้นมันถูก3ตัวเข้าไปภาคอยู่บ้าน
โอ้
ซับในขี้เขาเลยบ่แต่ว่าบ่ให้ข่อยพักเขาเลยนี่
ครับผมอืมครับผม
ลูกหลานข่อยได้ซับในขี้แต่ว่าเขาบ่ไป
โอ้ครับผม
เป็นวงอันย่างนะเขาไปเฮ็ดวัดอยู่หั่น
ครับ
อืมครับอืม
ชุดนี้
ปู
อืม
โอ้ไม่หกตัว
พระธุดงค์สัญจร
บ่แม่นตอนอันต้องกลมมาพอกัน
เออโอ้ โอ้พระธุดงค์วงกลมมาพอกัน
มาพอกันแล้ว
เออ
เมื่อ
เออ
อ๋อ
ครับผม
ว่างานเขาไปกันเที่ยง
ครับ
เขาไปปฏิบัติธรรมมันเที่ยงเขาที่นี่
อืม
พี่น้อง FC ครับ
ปูบังเอิญนั่นแหละ
เอากันแค่นี้แหละเนาะ
ครับปูครับ
ครับผม
เอาโชคดีได้
สาธุปูครับ
มันเลยว่าพอทุ่มมาเจ้าก่อน
อ๋อ
ไปเที่ยวเขาไปเป็นคนกองไปอยู่วัด
อยู่วัดไหนบัด
เดี๋ยวนี้เขาไปอยู่บ้านหนองย่างไปเที่ยวเขาอยู่นครหมูอยู่วัดป่าอยู่ก่อนมั้ง
อืม
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านหนองเงานี่ครับ
ไปออกจากหันแล้ว เอ้ยบันย่างหน่อยบุญย่างหน่อย
มันยังหน่อยอยู่บ่ครับ
บุญย่างหน่อยวัดในบ้านไปเที่ยวเขาอยู่วัดป่าอยู่ ตลาดแบบ
สูงมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม